คนเราไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็มีฮอร์โมนเหมือนกันค่ะ แต่ว่าทำไมถึงควบคุมอารมณ์ได้ไม่เหมือนกัน
<laughs> โอเค โอ้เก่งมากฮอร์โมนเพศฮอร์โมนธรรมดาไม่เหมือนกันนะจ๊ะในร่างกายมนุษย์มีหนึ่งฮอร์โมนจากสมองที่ควบคุมการแก่ชราฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ที่ควบคุมเผาผลาญอาหารให้เป็นพลังงานฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตที่ควบคุมความเครียดและต้านเครียดและฮอร์โมนจากอวัยวะสืบพันธุ์เพื่อสร้างฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนเพศ จะสร้างมาจากสารชื่อคอเลสเตอรอล หลังจากผ่านกระบวนการแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นเทสโทสเตอโรนและเทสโทสเตอโรนในผู้หญิงจะเปลี่ยนเป็นเอสโตรเจนเพราะฉะนั้นในผู้หญิงก็มีเทสโทสเตอโรนนิดหน่อยส่วนในผู้ชายฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็เปลี่ยนเป็นฮอร์โมนผู้หญิงได้นิดหน่อย แล้วฮอร์โมนมันเกี่ยวกับอารมณ์อย่างไรบ้าง หนึ่งเราต้องรู้ว่าฮอร์โมนเพศหญิงตัวหลักก็คือเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนของความรัก ฮอร์โมนที่อยากจะให้มีคนมารักคนมาเอาใจคนมาประคับประคองคนมาดูแล และจะมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนซึ่งทำให้ผ่อนคลายไม่เครียดนะครับมีความรู้สึกถึงความเป็นแม่ ฮอร์โมนสองตัวนั้นจะเกิดความสมดุลกันพอสมดุลกันเมื่อไหร่เนี่ยนะครับผู้หญิงก็จะควบคุมอารมณ์ได้ค่อนข้างจะดี แต่พอใกล้ๆจะมีประจำเดือนสังเกตไหมครับตอนมีใกล้ๆประจำเดือนเนี่ย ฮอร์โมนสองตัวเนี่ยตัวหนึ่งมันจะตก อีกตัวมันตกมากกว่า จนมันเกิดเสียสมดุลของฮอร์โมนเพศ เวลาเสียสมดุลฮอร์โมนเพศมันก็จะปี๊ดแตกควบคุมอารมณ์ไม่อยู่อยากจะตบหน้าคนอยากจะต่อยคนทิ้งอยากจะทำร้ายตัวเองปวดท้องปวดหัวต่างๆนั่นเขาเรียกว่าเพี้ยนประจำเดือนเข้าใจไหมครับเพราะฮอร์โมนเพศหญิงมันเสียสมดุลโอเค
Okay.
ส่วนผู้ชายจะมีฮอร์โมนเพศชาย ส่วนหนึ่งก็จะแตกตัวได้ฮอร์โมนเพศหญิง โอเคนะ เวลาที่ผู้ชายเครียด ก็จะไม่ค่อยสร้างฮอร์โมนเพศชาย มันก็ไม่สร้างฮอร์โมนเพศหญิงด้วย ฉะนั้นผู้ชายเวลาเครียดมากๆจะมีความรู้สึกเหมือนขาดรัก เพราะฮอร์โมนเพศหญิงที่ผู้ชายสร้างมามันทำให้ผู้ชายมีความรู้สึกนึกรักมีอารมณ์รักนึกออกไหมครับและผู้ชายที่เครียดมากๆก็จะดุร้าย อารมณ์ไม่ดีอะไรต่างๆนานาเพราะไม่มีอะไรสนับสนุนฮอร์โมนไม่ได้ทำอะไรแต่การเสียสมดุลฮอร์โมนจะทำให้เพี้ยนและคุมอารมณ์ไม่ได้ทั้งชายและหญิงเข้าใจนะโดยเฉพาะยิ่งเวลาเครียดมากๆเนี่ยฮอร์โมนจะตกทั้งระบบพอฮอร์โมนตกทั้งระบบมันจะซึมเศร้าพอมันซึมเศร้าจะมีสองอย่างกลุ่มหนึ่งก็จะฆ่าตัวตายอีกคนจะดุร้ายไปทำร้ายคนอื่น